สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ปิ่น เก็จมณีโสดแล้วสวยแซ่บขึ้นมาก อวดหุ่นเป๊ะสวนทางอายุโกยยอดไลค์จากแฟนๆไปได้แบบถล่มทลายอีกแล้วสำหรับการเปิดโหมดเซ็กซี่ครั้งล่าสุดของคุณแม่ซุปตาลูกสามปิ่น เก็จมณีในวัย สี่สิบเก้า ปี โดยโพสต์ดังกล่าวเป็นภาพที่เจ้าตัวได้นำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมขณะออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างการว่ายน้ำพร้อมกับสูดอากาศบริสุทธิ์ชิลๆในวันหยุดพักผ่อนแต่ที่ทำให้ใครหลายคนถึงกับต้องอุทานร้องว้าวก็คือชุดดีไซน์เก๋ที่ปิ่น เก็จมณีหยิบมาใส่เพราะนอกจากจะเผยให้เห็นรูปร่าง fit and firm เอวอกสะโพกให้เห็นเต็มสองตาเต็มๆแล้วในส่วนของสีสันก็สดใสโดดเด่นชวนมองสุดๆเลยทีเดียวขณะเดียวกันในช่องคอมเมนต์ก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นส่งตรงถึงปิ่น เก็จมณีอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นสวยอะแม่อีกท่านบอกว่าแซ่บมากค่ะอีกท่านบอกว่าสวยแซ่บมากค่ะอีกท่านบอกว่าเลิศค่ะพี่ปิ่นอีกท่านบอกว่าแม่ปิ่นสวยมากค่ะอีกท่านบอกว่า หนึ่งพัน แซบอีกท่านบอกว่าประหลอดแตกได้เลยนะเนี่ยเป็นต้นเรียกได้ว่างานนี้คุณแม่จัดเต็มความแซ่บระดับสิบเต็มสิบเลยจริงๆครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก The League
ขอบคุณครับ